ประเด็นร้อนเงินดิจิตอลวอลเล็ตแจก หนึ่งหมื่น บาทกลายเป็นเรื่องแหล่งที่มาของเงินที่จะนำมาใช้ในโครงการเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ประกาศแล้วว่าจะมาจากการออกพระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท นอกจากถูกวิจารณ์ไม่ตรงปกตามที่หาเสียงจากประชาชนและยังสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายไม่เหมือนที่บอกกับกกต.เอาไว้ในช่วงหาเสียงว่าหาเงินได้ใช้เงินเป็นไม่ยอมกู้เด็ดขาดหลังจากก่อนหน้าเคยดูแคลนการบริหารรัฐบาลบิ๊กตู่เอาไว้เยอะว่ารัฐบาลเวรี่ อย่างไรก็ตามหลังจากนี้สังคมได้ฝากความหวังไว้ที่คณะกรรมการกฤษฎีกาว่าจะมีความเห็นอย่างไรและขัดต่อรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติวินัยการเงินและการคลังหรือไม่ก่อนเสนอให้ที่ประชุมครม.เห็นชอบก่อนส่งให้สภาทำคลอด จะว่าไปแล้วการตราเป็นพรบต้องผ่านสองสภาคือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาสภาละสามวาระและอาจมีขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญอีกตามที่บรรดานักร้องเตรียมการเอาไว้นายกเศรษฐามั่นใจร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ห้าแสนล้านไม่ขัดรัฐธรรมนูญและมองว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในขั้นวิกฤตผมมั่นใจว่าพรรคร่วมรัฐบาลมีสามร้อยยี่สิบเสียงผมว่าเสียงของผมมั่นคงและเราทำงานกันเป็นทีมเชื่อว่าผ่าน นายกเศรษฐาพูดถึงสสในสภากรณีที่จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ดังกล่าวคาดว่าจะยื่นในช่วงปีหน้า เมื่อสแกนพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันมีสามร้อยยี่สิบเสียง ประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคร่วมไทยสร้างชาติพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาชาติและพรรคอื่นๆโดยส่วนใหญ่ยืนยันพร้อมสนับสนุนนโยบายของเพื่อไทยเพราะอยู่ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลแต่สุดท้ายจะไฟเขียวยกมือให้หรือไม่ต้องดูว่าขัดต่อกฎหมายหรือไม่ควบคู่กับการดูสถานการณ์และขวากหนามข้างหน้าหลังองค์กรอิสระอย่างปปช.และสตง.ตั้งทีมขึ้นมามอนิเตอร์โครงการและมีอำนาจเสนอความเห็นไม่เห็นด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสี่สิบห้า การที่นายกเศรษฐาออกมาเคลมแทนพรรคร่วมอาจเห็นว่าการพิจารณาในชั้นสภาเพราะมั่นใจว่าคงไม่มีใครกล้าแหกด่านจนเป็นเหตุให้ถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้าน โดยมีพรรคประชาธิปัตย์รอเสียบหรือทำให้รัฐบาลล้มเพราะกฎหมายนี้ถูกคว่ำกลางสภาเพราะไม่มีใครอยากไปเลือกตั้งสำหรับสภาสูงสวส่วนหนึ่งน่าจะประกาศคว่ำร่างพระราชบัญญัติเงินกู้แม้หลายฝ่ายคาดว่าสวไม่ให้ผ่านแน่แต่บางเสียงก็แย้งว่ารัฐบาลเศรษฐาเป็นรัฐบาลพิเศษคงต้องฟังเสียงฝ่ายค้ำบัลลังก์อำนาจให้ด้วยหากว่าหัวขบวนอนุรักษ์นิยมปล่อยให้สวคว่ำเรือธงเพื่อไทยก็จะเข้าทางพรรคก้าวไกลไม่เป็นผลดีต่อภาพรวมการต่อสู้ชิงอำนาจในการเลือกตั้งครั้งหน้า ยกเว้นกรณีที่พรรคเพื่อไทยต้องการให้จบเพราะเกิดกระแสโจมตีเรื่องกู้มาแจกกลายเป็นกระแสลบทั่วทั้งสังคมอาจต้องเลือกไปจอดป้ายที่ศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกรณีร่างพรบเงินกู้สองล้านล้านสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่อ้างว่าทำมาสุดทางแล้วพร้อมโยนบาปให้ผู้ขัดแข้งขัดขาแต่ในส่วนของนายกคงหนีไม่พ้นคงมีเสียงเรียกร้องหาผู้รับผิดชอบให้ลาออกสถานการณ์การเมืองเวลานั้นคงว้าวุ่นในพรรคเพื่อไทยอาจเสนอเปลี่ยนม้ากลางศึกเพราะส่วนหนึ่งก็ไม่ได้พึงพอใจนายกเศรษฐาเพราะมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะโควต้าพิเศษจึงต้องรอดูว่าคนชั้นสิบสี่จะคิดอ่านอย่างไรจะกล้าดันอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายก ทันทีเลยหรือไม่หรือจะมีแคนดิเดตนายกคนใดมาถือธงนำฝ่ายอนุรักษ์นิยมขัดตราทัพแทนไปก่อนเพื่อรักษาและเก็บหัวหน้าพรรคเพื่อไทยป้ายแดงสะสมแต้มฝึกความเขี้ยวทางการเมืองและปั้นผลงานซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่ประจักษ์กลายเป็นจุดขายใหม่ก่อนขึ้นตำแหน่งสูงสุดในวันที่สุกงอมในอีกสี่ปีข้างหน้ามิใช่ขึ้นไปแล้วกลายเป็นมะม่วงบ่มแก๊สนอกจากเสียของยังเสียชื่อ ดี เอ็น เอ นายใหญ่อีกด้วย